เมื่อค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา บริษัท LP Group จำกัด โดย MD คุณก้องภพ สิมะพิเชฐ ผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Chinese Global Thailand สองพันยี่สิบห้า และวิทยาลัยจีนศึกษา มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ในฐานะที่ปรึกษาเวที ได้จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการประกวดนางงาม กับเวที Miss Chinese Global Thailand Final Round (MCGT สองพันยี่สิบห้า รอบตัดสิน ณ โครงการ Phenix ประตูน้ำ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และผู้ร่วมงานคับคั่ง โดยมี อี้ แทนคุณ และ น็อต แม็กซิม มาร่วมให้กำลังใจ และผู้ที่คว้ามงกุฎอันทรงเกียรติและเป็น Miss Chinese Global Thailand สองพันยี่สิบห้า คนแรกของประเทศไทย ได้แก่ ยียี ชิษณุชา ชีวินกิตติบุญ เวทีประกวด Miss Chinese Global Thailand (MCGT สองพันยี่สิบห้า นับว่าเป็นปีแรกของการเริ่มต้นสานต่อความตั้งใจของคุณไบร์ท ก้องภพ สิมะพิเชฐ เจ้าของลิขสิทธิ์ ซึ่งเป็นลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนรุ่นที่ สาม ตระกูลซิม ที่ต้องการสื่อสารให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาถึงตระกูลแซ่อันเป็นรากเหง้าของตนเอง นอกจากนี้ยังถือเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ไทย-จีนอีกด้วย แม้จะเป็นปีแรก แต่ เอ็ม ซี จี ที ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม
ถือว่า น้อง จริงๆผมแบบพูดไม่ออกจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทั้ง ยี่สิบสอง คนมีความสามารถแบบรอบด้านแล้วก็ คะแนนออกมาก็สูสีกันมาก แต่ว่าที่ได้น้องยียีมาเนี่ย ถือว่าผมเป็นรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ในตัวน้อง แล้วก็ชื่นใจมากครับ ที่ได้น้องมาเป็นตัวแทนของ ที่จะสืบสานความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนครับผมขอบคุณครับ
อย่างจุดเด่นของน้องยียีเรามองเห็นตรงไหนบ้างครับพี่ไบร์ทถึงเลือกน้องเป็นตัวแทน
จริงๆ จุดเด่นของน้องก็คือ น้องมีความรักในความเป็น คนไทยเชื้อสายจีนของตัวเอง ซึ่งทั้งได้ทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย อีกครั้งตอนทำกิจกรรมอะครับ น้องๆ น้องยียีเนี่ยร่วมกิจกรรมครบทุกกิจกรรม แล้วก็ด้วยความตั้งใจมากๆ ทางกองประกวดเห็นความตั้งใจของน้องมากๆครับ
อย่างงานวันนี้ก็ประสบความสำเร็จได้สปอนเซอร์แล้วก็แบรนด์ต่างๆ เข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักให้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ถือว่าเวทีแรกของเราตัวผมในฐานะผมเป็นเจ้าของเวทีรู้สึกว่า เริ่มก้าวแรกได้ดีและผมจะก้าวต่อไปให้ใหญ่กว่าเดิมครับ
อยากให้พี่ไว้พูดถึงมงกุฎนิดนึง เป็นครั้งแรกของเวทีมงกุฎนี้มีความหมายยังไงบ้าง
ตัวมงกุฎเนี่ยครับทำจากอ่า คริสตัลสวารอฟสกี้ทั้งมงนะครับ ตัวผมอะคิดว่ามงกุฎเนี้ย คริสตัลทุกเม็ด หมายถึงหยาดเหงื่อหยาดน้ำตา ของความขยันหมั่นเพียรของบรรพบุรุษจีน ที่ช่วยสืบสานความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนมาถึงทุกวันนี้ สีแดงเนี่ยบนมงกุฎหมายถึงสายเลือด เลือดจีนของเรายังเข้มข้น โดยที่เรายังเป็นคนไทยครับทำให้เราภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนครับ
อย่างหน้าที่หลักของน้องหลังจากนี้ต้องปฏิบัติภารกิจอะไรบ้าง
หลักๆเลยนะตอนนี้คือ ด้วยวัตถุประสงค์หลักของเวทีคือความการสืบสานความเป็นไทยเชื้อสายจีนนะครับ เทศกาลต่อไปที่จะถึงเนี่ยครับคือเทศกาลกินเจ ทาง Miss Chinese Global ครับ เราจะ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมการกินเจที่ภูเก็ตครับ เป็นภารกิจแรกเลย แล้วก็ไปที่เยาวราชด้วย
มหาละ
ครับผม
วันนี้มาร่วมงานของมหาเป็นไงบ้างคะ
ค่ะเป็นผู้จัดการกองแล้วก็เป็นพิธีกรเองด้วย
ครับ
เจอกับน้องมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ ก็เห็นทุกคน แล้วก็จริงทุกคนก็ตั้งใจมากๆนะ แต่ยังไงก็ตามก็ ตำแหน่งเราก็ต้องมีคนเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งน้องยียีก็ มีคำเดียวเลยไม่มีคำอื่นก็คือสมมงมากๆก็ผมว่าครบ นะฮะ ทุกอย่างแบบว่าทั้งรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างใน ก็ได้เห็นจากเวทีวันนี้ ผมว่าทุกคนก็เห็นกับตาตัวเอง
ยังค่ะจะเป็นสะพานเชื่อมไปยังจีนตรงนี้มองไว้ยังไงบ้างสำหรับยียีคะกับน้องๆ
ก็ผมก็ตามพี่ไบรท์ว่าเขาวางแผนกลยุทธ์ว่ายังไงนะครับ ผมทุกอย่างที่ผมคิดว่า support ได้และช่วยเหลือได้ผมพร้อมเสมออยู่แล้ว อีกอย่างอีกอย่างน้องผมว่าพร้อมมากในแง่ของว่า อย่างที่พี่ไบรท์บอกพูดได้สามภาษา ผมว่าการที่จะแบบทุกวันนี้ที่แบบจะทำอะไรที่แบบไม่ใช่แค่เมืองไทยที่จะออกไปข้างนอกอะมันง่ายมากๆแล้วน้องก็พร้อมตรงนี้มากๆ
พี่ไบร์ทเห็นบอกว่ามีละครมีเด็กที่ปั้นของของเราด้วยใช่ไหมคะ น้องๆคนนี้จะได้ไปเล่นละคร
ใช่ครับ น้องๆจะได้ไปเล่นละครต่อโดย การจัดโดย LP Group นะครับเป็นเป็นบริษัทของผมเอง แล้วก็เราจะวางแผนทำซีรีส์ทั้งแนวตั้งแล้วก็ซีรีส์ออนช่องในช่องทางต่างๆด้วยครับ
อ่ะสุดท้าย ปีนี้เป็นต้นแบบปีหน้ามองถึงปีหน้ายังไงบ้าง
แน่นอนปีนี้เรา จากเวทีที่ผมคิดว่าอ่าเราจะเริ่มต้นก้าวแรก แต่ด้วยการที่พี่ๆให้ความสนใจขนาดนี้ ปีหน้าต้องใหญ่กว่านี้แน่นอนครับ
ยียีอยากจะขอบคุณหรืออะไรยังไงพูดอยากพูดอะไรบ้าง
ไม่มีคำใดเลยนอกจากต้องขอบพระคุณ ขอบพระคุณเฮียไบร์ทขอบคุณพี่ผู้จัดนะคะ ก็ที่เปิดโอกาสให้เรามาเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ค่ะ และยีจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด จะฝึกฝนพัฒนาแล้วก็ก้าวก้าวก้าวไกลมากขึ้นค่ะ
ภาษาจีนในโลกสุดท้าย
ค่ะ嗯，我宋依依，今天我是 Miss Chinese Global Thailand 二零二五年，就谢谢大家的支持，我们会努力做得更大、更大、更大。Uh, so um, today, uh, no, I was uh, Miss Chinese Global Thailand twenty twenty-five. Uh, it is my honor and I will do my best ค่ะ All I can say is thank you and I will do <laughs> ขนลุกตื่นเต้น
เก่งมากอ่ะเดี๋ยว insert นะคะ